สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ผมครูบอสนะครับ นายธเทพสกุณาครับ
ค่ะ คุณครูแต้วค่ะ คุณครูภวยาแสงเพชรค่ะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะครูแต้วแล้วก็ครูบอสค่ะ จะขอนำท่านผู้ปกครองและนักเรียนค่ะ พบกับการชี้แจงของท่านผู้อำนวยการและคณะผู้บริหาร เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน การบริหารจัดการทั่วไป ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ค่ะ
การเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนพิชญศึกษายังอยู่ในโซนสีแดงเข้ม เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดอีกทั้ง จากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ปกครอง ร้อยละห้าสิบยังมีความกังวล ห่วงใยในบุตรหลานของท่าน และไม่พร้อมที่จะให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียน ถึงแม้จะมีความเชื่อมั่นในความปลอดภัยของโรงเรียน จากข้อมูลดังกล่าว เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงประชาชนในสังคมในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก การเปิดเรียนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนพิชญศึกษา นักเรียนจำเป็นต้องเรียนรู้อยู่ที่บ้านในรูปแบบออนไลน์ โดยโรงเรียนได้กำหนดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม สิบสาม วัน และในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากสถานการณ์คลี่คลาย นักเรียนสามารถมาเรียนในชั้นเรียนที่โรงเรียนได้ในรูปแบบออนไซต์ ภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และความเห็นชอบจากคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด ซึ่งโรงเรียนจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในระยะที่หนึ่งและระยะที่สอง ระหว่าง สิบเจ็ด พฤษภาคมถึง สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โรงเรียนมุ่งมั่นตั้งใจที่จะจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับโอกาสในการเรียนรู้แม้จะไม่เหมือนการเรียนในชั้นเรียน ซึ่งในเรื่องนี้โรงเรียนจะจัด สอนแทน ทบทวน ให้กับนักเรียนอีกครั้ง ในวันที่นักเรียนมาเรียน ในชั้นเรียนที่โรงเรียน ส่วนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในช่วงเปิดเรียนระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนก็ได้เตรียมการสอนให้กับนักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โรงเรียนพิชญศึกษาขอขอบคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้การสนับสนุน คอยช่วยเหลือดูแลนักเรียน พร้อมให้กำลังใจและเป็นที่ปรึกษา อีกทั้งยังเป็นกำลังใจให้กับครูผู้สอน ดังผลการประเมินความพึงพอใจจากท่านผู้ปกครอง ที่มีต่อการสอนออนไลน์ของครู เฉลี่ยในภาพรวมร้อยละแปดสิบ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจที่สำคัญยิ่งสำหรับครูผู้สอน และในการนี้ หากมีการเปลี่ยนแปลง ในการเปิดเรียน นักเรียนสามารถเรียนในชั้นเรียนที่โรงเรียนได้ ก่อน วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนจะแจ้งให้ ทราบอีกครั้ง และท้ายนี้เมื่อวันอังคารที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์อนามัยที่สี่ สระบุรี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี ได้ออกตรวจเยี่ยมประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนของโรงเรียนพิชญศึกษา ผลการตรวจเยี่ยมได้รับการชื่นชม การปฏิบัติตามมาตรการ สี่สิบสี่ ข้อ หก มาตรการหลัก และ หก มาตรการเสริม ของกระทรวงสาธารณสุข ได้ในระดับดีเยี่ยม พร้อมทั้งขอให้โรงเรียนได้เป็นต้นแบบและแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นๆอีกด้วย ขอให้ท่านผู้ปกครองมีความมั่นใจ และขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งมาณโอกาสนี้ PICHAYA SUKSA เปิดเรียน ปลอดภัย สุขใจ สดใส แข็งแรง สวัสดีค่ะ